สวัสดีค่ะ ลายมือทำนายชีวิต by Sudaratn Lee วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเส้นหลักกันต่อเลยนะคะ ยังเหลืออีกประมาณสิบเส้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเส้นที่สิบเจ็ดไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเส้นที่สิบแปดกันเลย เส้นที่สิบแปดนะคะ จะเป็นเส้นโลกหรือเส้นวาสนาร้อนใจค่ะ เขาสามารถที่จะขึ้นได้หลายจุดเลยนะคะ ถ้าเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือเขาสามารถจะเกิดขึ้นได้จากเส้นชีวิต เกิดขึ้นจากเส้นลอยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เกิดขึ้นจากเส้นหนี้สิน เส้นหลักฐาน แล้วก็เส้นวาสนาค่ะ แต่ปลายเส้นของเขาทุกๆเส้นเลย ทุกๆจุดเลยนะคะ จะต้องชี้มาทางเส้นสมองเสมอนะคะ เส้นวาสนาร้อนใจนี้นะคะ เขาจะมีความหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความร้อนอกร้อนใจจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่อยู่ภายในจิตใจของเจ้าของมือนะคะ เส้นวาสนาร้อนใจเนี่ยบนมือของคนเรานี่นะคะ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้หลายๆเส้นเลยนะคะ เป็นเส้นที่สิบแปดนะคะ แล้วเราไปดูเส้นที่สิบเก้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นสีชมพูนะคะ เส้นที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นเส้นหนี้สินค่ะ ถ้าเกิดจากเส้นชีวิตจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ คือตัวของเขาจะเป็นรูปกากบาทค่ะ แล้วเส้นหนี้สินเนี่ยเขาสามารถที่จะเกิดขึ้นได้หลายจุดเลย บนเส้นชีวิตก็ได้ บนเส้นหลักฐานก็ได้ บนเส้นคุ้มกันก็ได้นะคะ หรือบนเส้นวาสนา แม้กระทั่งบนเส้นสมองก็เกิดได้นะคะ เส้นหนี้สินเนี่ย เส้นแรกตรงนี้เลยนะคะ จุด ตรงโคนโคนเส้นของเขานะคะ จะติดกับเส้นชีวิต ปลายเส้นเขาเนี่ยจะชี้มาตรงส้นมือ เส้นนี้จะเรียกว่าเส้นกู้ยืมนะคะ แล้วเส้นที่ขีดขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นเส้นใช้หนี้ค่ะ เป็นเส้นที่สิบเก้านะคะ รวมกันเขาจะเรียกว่าเส้นหนี้สินนะคะ เส้นหนี้สินเนี่ยเขาจะมีความหมายถึงการกู้หนี้ยืมสิน คือเจ้าของมือเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินคนอื่น หรือคนอื่นมากู้หนี้ยืมสินเจ้าของมือก็ได้นะคะ แล้วเราไปดูเส้นยี่สิบกันเลยค่ะ เส้นที่ยี่สิบนะคะ คือเส้นวิ่งเต้นค่ะ เส้นวิ่งเต้นนี่เขาจะมีลักษณะเป็นคล้ายๆเหมือนกับ อ่า ง่ามหนังสติ๊กอะค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ตรง ตรงที่เป็นง่ามตรงนี้นะคะเขาจะเป็นต้นเส้นค่ะแล้วตรงนี้ที่ชี้มาทางริมมือจะเป็นปลายเส้นนะคะเป็นเส้นที่ยี่สิบ เส้นวิ่งเต้นนี่ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้หลายจุดเหมือนกันนะคะ แล้วบนมือคนเราก็จะสามารถจะเกิดขึ้นได้หลายเส้นเลย เส้นวิ่งเต้นนี้นะคะเขาจะมีความหมายถึงการเดินทางไปไปมามาเกี่ยวกับธุรกิจการงานของเจ้าของมือนะคะ จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งค่ะ นี่คือความหมายของเส้นวิ่งเต้นนะคะเส้นที่ยี่สิบเอ็ดกันเลยค่ะ เส้นที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะเดี๋ยวเอาเป็นสีส้ม จะเป็นเส้นจะจะเป็นเส้นเดินทางค่ะ เส้นที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเส้นเดินทางนะคะเส้นเดินทางนี้ก็สามารถจะขึ้นได้ทีละหลายๆเส้นเลยนะคะแล้วก็อยู่ได้หลายจุดด้วยบนเส้นสมองก็ได้หรือใต้เส้นสมองก็ได้นะคะแล้วก็ตามเนินต่างๆค่ะ เส้นที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เส้นเดินทางนี้นะคะจะมีความหมายถึงการเดินทางไปไปมามา หรืออาจจะเดินทางบ่อยๆนานๆทีหนึ่งหรือว่าชั่วครั้งชั่วคราวนะคะเส้นเดินทางเนี่ยบางทีเขาก็จะเป็นเส้นที่ยาวๆเลยหรือบางทีเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นเส้นสั้นๆนะคะต้นเส้นของเขานะคะจะอยู่ตรงริมมือค่ะ แล้วปลายเส้นเขาจะอยู่มาทางฝั่งเส้นชีวิตนะคะ จะแตกต่างกับเส้นวิ่งเต้นนะคะ ความหมายของเส้นเดินทางก็อย่างที่พูดไปนะคะ แล้วเรามาดูเส้นที่ยี่สิบสองกันเลยค่ะ เดี๋ยวเอาเป็นสีชมพูนะคะ ตรงฝั่งด้านในของเส้นชีวิตนี่จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนอกกันเลยค่ะด้านนอกเส้นชีวิตนะคะ เป็นเส้นที่ยี่สิบสองค่ะเส้นที่ยี่สิบสองนี่คือเส้นผู้ใหญ่ค่ะ เขาจะต้นเส้นเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตแล้วเขาจะย้อนสอนเส้นชีวิตขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเส้นที่ยี่สิบสอง เส้นผู้ใหญ่นี้นะคะเขาจะเป็นเส้นที่ไม่ยาวมากจะเป็นเส้นสั้นๆแล้วสามารถจะเกิดได้ตลอดเส้นชีวิตเลยเส้นผู้ใหญ่นี้นะคะจะหมายถึง เจ้านายของเจ้าของมือหรือคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเจ้าของมือนะคะ เส้นที่ยี่สิบสองเส้นผู้ใหญ่ก็มีความหมายอย่างนี้นะคะ แล้วเราไปดูเส้นที่ยี่สิบสามกันเลยค่ะเส้นที่ยี่สิบสามเป็นเส้นคุ้มกันค่ะ เส้นคุ้มกันนี้นะคะ เป็นเส้นลักษณะแบบนี้ค่ะเขาจะยาวแล้วคู่ขนานมากับเส้นชีวิต หรือบางที ต้นเส้นเนี่ยเขาจะเกิดที่ง่ามมือก็ได้หรืออาจจะเกิดลอยๆไม่ไม่ออกมาจากง่ามมือก็ได้นะคะหรือบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะออกมาจากเส้นชีวิตก็ได้เหมือนกันค่ะ แล้วเวลาเขาเกิดบนมือของใครนะคะบางคนเนี่ยจะมีทีหนึ่งละหลายๆเส้นเลยนะคะความหมายของเส้นคุ้มกันนะคะ เขาจะมีความหมายถึงคนที่ เข้ามา คุ้มครองเจ้าของมือหรือหมายถึงพ่อแม่คู่ครองเจ้านายแล้วก็คนที่เจ้าของมือเคารพนับถือนะคะ เป็นเส้นที่ยี่สิบสามค่ะ แล้วไปดูเส้นที่ยี่สิบสี่กันเลยค่ะเดี๋ยวเอาเป็นสีชมพูเอาสีส้มละกันนะคะ เส้นที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นเส้นคู่ค่ะเส้นคู่เขาจะเป็นลักษณะ อ่าตรงๆมาก็ได้นะคะ ลักษณะแบบนี้หรือบางทีเนี่ยเขาก็จะเป็น ง่ามลักษณะแบบนี้เขียนตรงนี้หน่อยนะคะ เป็นคล้ายๆตะขอเกี่ยวอะค่ะจริงๆแล้ว ตามตามหลักของเขาแล้วเนี่ยเขาจะเป็นตะขอเกี่ยวแต่บางทีเนี่ยเขาก็จะเป็นเส้นตรงๆเฉยๆเส้นคู่นี้นะคะจะมีความหมายถึงคู่ครองหรือคนรักหรือคนที่เขาเข้ามาชอบพอหรือรักใคร่เจ้าของมือนะคะ เส้นคู่นี้บนลายมือของคนเราเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ครั้งละหลายๆเส้นเลยนะคะ เป็นเส้นที่ยี่สิบสี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นที่ยี่สิบห้ากันเลยนะคะ เส้นที่ยี่สิบห้าเอาเป็นสีม่วง เอ่อเอาเป็นสีดำแล้วกันนะคะ จะเป็นเส้นจากค่ะ เส้นจากจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาสามารถจะเกิดต้นเส้นนี้นะคะสามารถจะเกิดขึ้นจากเส้นชีวิตก็ได้หรือจะเกิดขึ้นจากเส้นคุ้มกันก็ได้นะคะและเวลาเขาอ้าออกมาจากเส้นชีวิตนะคะเขาจะอ้าออกมาประมาณสี่สิบห้าองศาค่ะจะไม่คู่ขนานไปกับเส้นชีวิตนะคะเส้นนี้จะเป็นเส้นจากค่ะเส้นจากนี้จะมีความหมายถึงการจากไปหรือการเดินทางไป หรือจะหมายถึงการมอบหรือการโอนสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้บุคคลอื่นนะคะ เป็นเส้นที่ยี่สิบห้านะคะ แล้วเราไปดูเส้นที่ยี่สิบหกกันเลยค่ะเส้นที่ยี่สิบหกนะคะ จะเป็นเส้นลาภค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะคู่ขนานมากับเส้นชีวิต สามารถจะเกิดได้ตลอดเส้นชีวิตเลยนะคะ เส้นลาภนี้นะคะจะหมาย มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะ คือเงินจากทางใดทางหนึ่งที่เข้ามาในกระเป๋าเจ้าของมือก็ถือว่าได้ลาภหมดเลยนะคะ เส้นลาภจะเป็นเส้นที่ยี่สิบหกค่ะ ความหมายของเส้นลาภก็เท่าที่พูดไปนะคะ แล้วเรามาดูเส้นที่ยี่สิบเจ็ดเส้นสุดท้ายนะคะ อ่า เอาเป็นสีแดงแล้วกันนะคะ เส้นที่ยี่สิบเจ็ดนี้จะเป็นเส้นหลักฐานค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต้นเส้นเนี่ยเขาจะเกิดจากเส้นชีวิต แล้วปลายเส้นเนี่ยเขาจะชี้มาที่ส้นมือนะคะ เป็นเส้นที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เส้นหลักฐานนี้นะคะจะมีความหมายถึงหลักฐานที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ เช่นบ้านที่ดิน ตึกแถว หรือบริษัทห้างร้านต่างๆ แล้วก็เป็นพวกสวนหรือพวกไร่นาพวกนี้ก็ถือเป็นทรัพย์สินที่เคลื่อนที่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ถือเป็นทรัพย์สินเหมือนกันค่ะ เส้นหลักฐานเส้นที่ยี่สิบเจ็ดก็จะมีเท่านี้นะคะ ก็พูดมาทั้งหมดก็ครบยี่สิบเจ็ดเส้นแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าก็จะมานำเสนอเส้นที่สำคัญสำคัญต่อไปค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ